แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แตก สาม ตัวครับผม เมื่อวานแตก สาม ตัว สอง รอบนะครับผม เจ็ดสี่แปด กับ แปดสามเก้า ครับ วันนี้เด่นหนึ่งรองสอง ตัวเน้น หนึ่งสอง กับ หนึ่งหก ครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เราก็จะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยครับผม สำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผม คลิปแนวทางฮานอยครับผม ก่อนอื่นเลยก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผมสำหรับเมื่อวานก็ top form มากเลยครับผม top form มากเลยนะครับผมหลังจากที่เงียบเหงาไป สามสี่ วันนะครับผมวันนี้มาก็จัดเต็มเลยครับผม สรุปผลนะครับผมนอยรวมครับเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เมื่อวานแอดให้เด่นสามรองแปดครับผมสามตัวแปด สามเก้าครับผมแล้วก็สี่แปดเจ็ดครับ สองตัวสามแปด สามเก้า แปดสี่ แปดเจ็ด แปดเก้า แล้วก็สี่เจ็ดครับผม ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจครับผมเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งนะครับผมหกห้าเก้ากับสองศูนย์ครับรอบนี้หลุดไปครับผม เป็นรอบเดียวที่หลุดนะครับผมเป็นรอบเดียวที่หลุดเลยทุกรอบอื่นก็เข้าหมดเลย พิเศษเนาะพิเศษห้าโมงครึ่งนะครับผมเจ็ดสี่แปดกับแปดแปดครับผม รอบนี้ก็แตกสามตัวครับผม แตกสามตัวนะครับผม เจ็ดสี่แปดครับแล้วก็เข้าสี่แปดด้วยครับผมสี่แปด สองตัวรองนะครับผมแล้วก็สายวิ่งรูดนี้ก็จะเข้าวิ่งแปดล่างแปดบนนะครับผม รอบปกติครับผมปกติหกโมงครึ่งนะครับผมห้าสองเก้ากับสามเก้าครับผมรอบนี้ตัวเน้นทำงานครับผมสามเก้านะครับผมจะเข้าสามเก้าเป็นตัวเน้นด้วยนะครับผม เข้าสามเก้าเป็นตัวเน้นด้วยครับผม รอบ VIP ครับผมรอบ VIP นะครับผม รอบนี้เด็ดสุดครับผม ทุ่มครึ่งนะครับผมแปดสามเก้ากับเก้าสองครับผม แตกสามตัวอีกแล้วครับผมวันนี้แตกสามตัวสองรอบเลยครับผมเป็นสามตัวตรงนะครับผมแล้วก็เข้าสามเก้าครับผมเป็นตัวเน้นด้วยครับผม สรุปครับผมสรุปวันนี้สายวิ่งลูดก็จะได้สี่เด้งนะครับผม สายวิ่งลูดก็จะได้สี่เด้งนะครับผมสำหรับสายเจาะครับผมสามตัวสองรอบครับผมรอบพิเศษเจ็ดสี่แปดนะครับผมแล้วก็เข้าสี่แปดด้วยครับผมแล้วก็รอบ VIP ครับผมแปดสามเก้านะครับผมแล้วก็เข้าสามเก้าเป็นตัวเน้นด้วยครับแล้วก็เข้าสองตัวรอบปกติเป็นตัวเน้นด้วยครับผม อาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีและก็ท่านผู้ที่ติดตามด้วยนะครับผม อ่ะสำหรับวันนี้นะครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผมน้อยรวมครับ เฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ยี่สิบสี่ครับผมเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นหนึ่งครับผม เด่นหนึ่งรองเป็นสองนะครับ เด่นหนึ่งรองสองครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้ศูนย์หนึ่งหกครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผมแปดสองหนึ่งครับ ต่อไปนะครับผมสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม เราก็จะเอาศูนย์ หนึ่ง หกครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็แปด สอง หนึ่งนะครับผมสามตัวรองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นหนึ่งรองสองครับผมเด่นสามตัวศูนย์ หนึ่ง หกกับรองสามตัวแปด สอง หนึ่งนะครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นได้หนึ่ง ศูนย์ครับผม หนึ่ง ศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่ง หนึ่งครับผม หนึ่ง หนึ่งก็จะแปลงมาจากหนึ่ง สองนะครับผมหนึ่ง สองตัวครับ หนึ่ง หกครับผม สุดท้ายเลยครับผมหนึ่ง แปดครับ สองตัวเด่นนะครับผม ส่วนสองตัวรองครับผม สองตัวรองวันนี้ก็จะเหลือแค่สอง แปดนะครับผมตัวเดียวเลยครับ เพราะว่าสอง หนึ่งก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วนะครับผมแล้วก็แปด หนึ่งก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วครับผม ชุดรองก็จะเหลือสอง แปดตัวเดียวครับผม สำหรับตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะมีตัวกันจากชุดเด่นครับผมศูนย์ หกครับผม แล้วก็ชุดรองมีสอง แปดนะครับผมตัวกันก็จะเป็นแปด แปดด้วยครับผม อ่าวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผมน้อยรวมครับเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ยี่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้ได้เด่นหนึ่งรองสองครับผมเด่นสามตัวศูนย์ หนึ่ง หกรองสามตัวแปด สอง หนึ่งครับ เด่นหนึ่งรองสองนะครับผมเด่นสามตัวศูนย์ หนึ่ง หกรองสามตัวแปด สอง หนึ่งครับผม เด่นสองตัวครับผม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง หก หนึ่ง แปดรองสองตัวสอง แปดต่อกันเป็นศูนย์ หกกับแปด แปดครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง หก หนึ่ง แปดรองสองตัวสอง แปดต่อกันเป็นศูนย์ หกกับแปด แปดครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นหนึ่งรองสองนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นหนึ่งรองสองก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่หนึ่งหกครับผม หนึ่งหกกับหนึ่งสองครับ สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่หนึ่งสองกับหนึ่งหกครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ